มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระยองพบผู้ติด ยี่สิบเจ็ด ราย เตรียมปิดเมือง รายงานข่าวด่วนนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสาม นายชานะ เอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ตั้งโต๊ะแถลงด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด โดยกล่าวว่าหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม มีคนระยองไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ และมีการซักประวัติปรากฏว่าจมูกไม่ได้กลิ่น จึงทำการตรวจโควิดพบว่าติดโควิดค่ะ จึงแจ้งมาที่จังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สืบค้นและพบญาติผู้ป่วยติดเชื้ออีกหนึ่งราย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกของการพบผู้ป่วยในจังหวัดระยอง และพบอีก แปด รายถัดมา วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม มีผู้มาตรวจเพิ่มนะคะ วันนี้โรงพยาบาลระยองพบจำนวน สิบแปด ราย แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนพบอีก เก้า รายรวมเป็นทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเจ็ด รายใหม่ในวันนี้ค่ะ เมื่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ พบผู้ติดโควิดในระลอกใหม่สะสมรวมแล้ว สามสิบหก ราย นายชานะได้กล่าวนะคะว่า จากเคสที่พบนานเจ้าหน้าที่พบปัญหาผู้ติดปกปิดข้อมูลนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ได้พยายามสอบสวนและพบว่าการแพร่เชื้อในครั้งนี้มีต้นตอจากบ่อนพนันแห่งหนึ่ง ยกระดับจากกลุ่มเฝ้าระวังมาสู่พื้นที่ควบคุมสูงสุด ยกระดับสู่มาตรการในพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่หลักที่พบในอำเภอเมืองระยอง พื้นที่ควบคุมสูงสุดจึงอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง มาตรการดังนี้ สั่งปิดทุกอย่าง สถานศึกษา ห้างสรรพสินค้า สนามชนไก่ สถานที่บริการทุกอย่าง เฉพาะอำเภอเมือง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ